มีเพื่อนรักอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อฉลาดอีกคนชื่อ ซื่อสัตย์ ทั้งสองคนนั่งเรือออกไปท่องทะเลด้วยกัน โชคไม่ดีเจอพายุฝนลูกใหญ่กระหน่ำกลางทะเลจนทำให้เรือล่ม บนเรือชูชีพมีที่นั่งเพียงคนเดียว คนชื่อฉลาดเห็นท่าไม่ดี รีบถีบซื่อสัตย์ตกทะเลไป แล้วตนเองก็ขี่เรือชูชีพหนีไป ซื่อสัตย์สำลักน้ำเกือบตาย โชคยังดีที่ลอยคอมาถึงเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง พอเอาชีวิตรอดมาได้ ก็ตั้งตาคอยว่าเมื่อไหร่จะมีเรือผ่านมาแถวนั้น ไม่นานเกินรอก็ได้ยินเสียงเพลงเสียงดนตรีลอยมาแต่ไกล เป็นเสียงมาจากเรือลำหนึ่งที่กำลังวิ่งผ่านมาทางเกาะที่ตนอยู่ เมื่อเรือเข้าใกล้สังเกตเห็นบนเรือปักธงโบกสะบัดว่าความสุข ซื่อสัตย์รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ ความสุขครับ ได้โปรดช่วยชีวิตเราด้วยเราชื่อ ซื่อสัตย์ พอความสุขได้ยินก็ตะโกนตอบไปว่า ช่วยไม่ได้หรอก ถ้าหากเรามัวแต่เป็นคนซื่อสัตย์ ชีวิตเราคงหาความสุขไม่ได้เลย ไม่เห็นเหรอว่ามีคนมากมายที่พูดความจริงเพราะความซื่อสัตย์ และความจริงเหล่านั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายคนพูด พอพูดเสร็จความสุขก็หันหัวเรือห่างออกไป ในเวลาต่อมาเรือตำแหน่งก็แล่นใกล้เข้ามา ซื่อสัตย์รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ พอตำแหน่งรู้ว่าคนขอความช่วยเหลือคือ ซื่อสัตย์ จึงรีบปฏิเสธไปว่าตำแหน่งของเราต้องห้ำหั่นกับผู้คนมากมายกว่าจะได้มา และเราจะก้าวต่อไปไม่หยุดยั้งไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม หากเราต้องดำรงตำแหน่งด้วยความซื่อสัตย์ สงสัยเราจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่น และคงไปไม่ได้ไกล ซื่อสัตย์มองดูเรือตำแหน่งค่อยๆห่างออกไป ก็ต้องจำใจรอเรือลำต่อไปด้วยความหวัง ไม่นานเกินรอก็เห็นเรือแข่งขันแล่นมาอีกลำ จึงตะโกนแต่ไกลว่าแข่งขันครับเราคือซื่อสัตย์ ช่วยมารับเราหน่อย พอแข่งขันรู้ว่าเป็นซื่อสัตย์เลยตะโกนตอบไปแบบไม่ต้องคิดมาก อย่าทำให้เราลำบากใจเลยทุกวันนี้การแข่งขันในสังคมสูงมาก หากเรายังต้องเป็นคนซื่อสัตย์เราคงแข่งขันสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอน พอพูดจบแข่งขันก็จากไปอย่างไม่ไยดี ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ดังก้องทั่วท้องทะเล พายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำอย่างแรง ซื่อสัตย์ที่กำลังอยู่ในอาการหมดหวังสับสนกับจุดยืนของชีวิตตน ก็ได้ยินเสียงเรียกอย่างปราณีว่า ลูกเอ๋ยมาขึ้นเรือเราเถอะ พอซื่อสัตย์มองหาไปยังต้นเสียง จึงได้รู้ว่าเป็นผู้เฒ่าแห่งกาลเวลา เมื่อขึ้นเรือเสร็จเขาจึงถามกาลเวลาว่า ทำไมท่านจึงช่วยเรา ท่านผู้เฒ่าตอบด้วยรอยยิ้มว่า มีแต่กาลเวลาเท่านั้น ที่จะพิสูจน์ให้รู้ว่าความซื่อสัตย์มีความสำคัญแค่ไหน บนเส้นทางที่กำลังแล่นเรือกลับบ้าน กาลเวลาชี้ให้มองดูฉลาดความสุขตำแหน่งและแข่งขัน ทั้งหมดล้วนตะเกียกตะกายอยู่กลางทะเล ที่กำลังจะจมหายไปในน้ำ ท่านผู้เฒ่าถอนหายใจพร้อมกล่าวว่า หากไร้ซึ่งความซื่อสัตย์ ฉลาดก็จะทำร้ายตัวเองในที่สุด ความสุขจะอยู่ได้ไม่จีรัง ตำแหน่งอยู่ท่ามกลางเสียงสาปแช่ง แข่งขันก็จะเป็นได้แค่ผู้พ่ายแพ้ สุดท้ายแล้วมีแต่ความซื่อสัตย์เท่านั้น ที่จะเป็นความอมตะนิรันดร์